มากกี้
ปึ๊บปึ๊บเฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
ได้เหรอได้เหรอ
โดนเลี่ยมโดนเลี่ยมไง
ได้ได้ได้มามามา
หนึ่งรอบหนึ่งรอบไม่ครบหนึ่งรอบไงฟิล์มถ้าเป็นคนนี้
อ๋ออ๋อ
เออถ้าถ้าถ้าเป็นคนวิ่งอ่ะต้องสองรอบ
ชึบ
พี่บอสสู้
ได้เลยน้อง
นะ
เหี้ย
บอสน่าจะรู้ว่ากูจะเลือกใคร
โอเค
จริง
เลย
เออเนาะ
มีเพลงไหมมีเพลงเพลง
มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างทางลูกลัง
เขาเล่นทีมตัวเองเอ้า
ตึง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 เข้าไปแค่
เขาปล่อย
ๆเขาไม่ตีอ่ะเขาไม่ตีอ่ะ
เขาไม่ตีอ่ะเขา
มันเล่นมันเป็นการมันเป็นการเล่เหลี่ยมมันเป็นทุกอย่างทุกอย่างมีเหลี่ยมหมดน้อง
ก็แม่งแม่งเฟิร์นยังเหลี่ยมเตอะเลย
ไก่จ๋า
เป็นเอ้ยเอ้ย
ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
ลองเล่นดูลองเล่นดู
มันเหมือนเสียงคนร้องไห้
เอ๊ะเอ๊ะ
ให้เจ้าไก่กินน้ำชา
ร้องอะไรวะ
เรียกลิขสิทธิ์
กินขี้กินกับชา
อ้าว
หนึ่ง
ป่าเอาเอาล่วง
เอาของเข้าเอา
เดี๋ยว
เอา
เอาเดี๋ยวยังไม่ครบยังไม่พ้นเลย
ยังไม่ครบรอบเลย
มันยังไม่ได้หยิบของไปเลย
โอ้ใจดี
อ่าวิ่งอ่านั่งแล้วอ่านั่ง
ชิบหายแล้ว
หน่อยโกคีมุ้ยมันไม่มี
จ่าย
ก็คิมก็คิมแรปเปอร์แรปเปอร์
เบอร์เบอร์เฮ้ย
โจโจวันนี้อยู่โอ้จะทำเป็นเมื่อเป็นคนไม่ดี